You're listening to Sad X Channel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Podcast สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนแม้จะดูแข็งแรงดี แต่กลับจากเราไปอย่างรวดเร็วเกินคาด มันไม่ใช่โรคร้ายที่เห็นชัดเจนครับ แต่เป็นภัยเงียบจากพฤติกรรมเล็กๆ ที่เรามองข้ามไปในแต่ละวัน พฤติกรรมเหล่านี้กำลังค่อยๆ บั่นทอนพลังชีวิต และพรากเวลาแห่งความสุขของเราไปทีละน้อย วันนี้เราจะมาเปิดเผยความจริงกับ 5 นิสัยอันตรายใกล้ตัว ที่ผู้สูงวัยส่วนใหญ่มองข้าม และมันคือตัวเร่งที่อาจทำให้คุณเสี่ยงเสียชีวิตเร็วกว่าวัยอันควร ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณมีโอกาสที่จะรู้ถึงนิสัยเหล่านี้ และสามารถปรับเปลี่ยนมันได้ เพื่อยืดอายุขัยและคุณภาพชีวิตที่ดีออกไปอีกหลายปี คุณจะยอมพลาดโอกาสนี้หรือเปล่า อย่ารอช้าครับ นี่คือข้อมูลที่คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาด ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเปิดโปงความจริงที่สำคัญนี้ไปพร้อมกันเลยครับ พฤติกรรมที่ 1 การไม่ขยับร่างกายเบาๆ ในแต่ละวัน บ่อยครั้งที่เราเห็นผู้สูงอายุใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งดูโทรทัศน์ อ่านหนังสือ หรือพักผ่อนบนเก้าอี้สบายๆ เป็นเวลานานๆ ซึ่งอาจจะดูเหมือนเป็นกิจกรรมที่สงบและปลอดภัย แต่ในความเป็นจริงแล้ว การนั่งนิ่งนานเกินไป กลับเป็นภัยเงียบที่ค่อยๆ บ่อนทำลายสุขภาพของเราอย่างช้าๆ การนั่งเป็นเวลานานส่งผลโดยตรงต่อระบบการไหลเวียนโลหิตในร่างกาย เลือดจะไหลเวียนได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทำให้การนำออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายลดลง นอกจากนี้กล้ามเนื้อที่ไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานก็จะอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ทำให้การลุก การเดินหรือการทรงตัวทำได้ยากขึ้น และที่สำคัญคือ สมองของเราก็จะเฉื่อยชาลงด้วย เพราะการเคลื่อนไหวมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นการทำงานของสมอง ผลลัพธ์ที่ตามมาจากการไม่ขยับร่างกายบ่อยๆ อาจจะไม่เห็นชัดเจนในทันที แต่จะค่อยๆ แสดงออกผ่านอาการต่างๆ เช่น การลุกเดินที่ช้าลง เริ่มทรงตัวไม่ค่อยอยู่ มีอาการปวดเมื่อยตามตัวบ่อยขึ้น ความจำที่เคยดีก็เริ่มถดถอยลง ซึ่งอาการเหล่านี้มักจะถูกเหมารวมว่าเป็นอาการของคนแก่ที่เป็นเรื่องปกติ แต่แท้จริงแล้วมันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายว่ากำลังเผชิญกับผลกระทบจากการไม่เคลื่อนไหว มีงานวิจัยที่น่าสนใจจากสถาบันโรคหัวใจในต่างประเทศ ได้ชี้ให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่พยายามลุกขึ้นและขยับตัวเพียงแค่ 3 นาที หลังจากที่นั่งนิ่ง ๆ ไปแล้ว 30 นาที สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้มากถึง 33% เลยทีเดียว นี่แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ อย่างการขยับร่างกายเป็นระยะระยะ มีผลมหาศาลต่อสุขภาพและอายุขัยของเรา สิ่งที่สำคัญคือการสร้างนิสัยให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย การทำอย่างต่อเนื่องคือหัวใจสำคัญ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งอยู่กับที่ ลองตั้งนาฬิกาเตือนให้ลุกขึ้นขยับตัวทุกๆ ชั่วโมง หรือลองหางานอดิเรกที่ต้องใช้การเคลื่อนไหวเข้ามาในชีวิตประจำวันดูนะครับ เช่น การทำสวน การเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือการเต้นแอโรบิกเบาๆ ก็ได้ พฤติกรรมที่ 2 การไม่ตรวจสุขภาพประจำปี มาถึงพฤติกรรมที่ 2 ที่อันตรายไม่แพ้กัน นั่นคือการไม่ตรวจสุขภาพประจำปี หลายคนมีความเข้าใจผิดว่าจะไปหาหมอก็ต่อเมื่อมีอาการเจ็บป่วยแล้วเท่านั้น หรือคิดว่าตัวเองยังแข็งแรงดีอยู่ ไม่จำเป็นต้องไปตรวจให้เสียเวลาเสียเงิน ซึ่งความคิดนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะเมื่ออายุเริ่มมากขึ้น ในความเป็นจริง ร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ ความเสื่อมของร่างกายจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ เพิ่มขึ้น สิ่งที่น่ากังวลคือ โรคเรื้อรังหลายชนิด เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง หรือแม้กระทั่งมะเร็งบางชนิดในระยะเริ่มต้น มักจะไม่มีอาการแสดงที่ชัดเจน ผู้ป่วยบางรายอาจรู้สึกเป็นปกติในชีวิตประจำวัน จนกว่าโรคจะลุกลามและแสดงอาการออกมาอย่างรุนแรง ซึ่งในตอนนั้นการรักษาก็จะทำได้ยากขึ้น หรืออาจสายเกินไปแล้ว จากข้อมูลและสถิติทางการแพทย์ เราพบว่าผู้ป่วยจำนวนมากเพิ่งรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคก็ต่อเมื่อโรคนั้นเข้าสู่ระยะลุกลามแล้ว หรือบางโรคอย่างเบาหวาน ผู้ป่วยเกือบครึ่งหนึ่งไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองป่วยด้วยซ้ำ การตรวจสุขภาพประจำปีจึงไม่ใช่แค่การไปหาหมอเมื่อป่วย แต่เป็นการเฝ้าระวังและป้องกันไม่ให้โรคเล็กๆน้อยๆลุกลามกลายเป็นปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง สิ่งสำคัญคือเราควรปรึกษาแพทย์เพื่อเลือกแพ็กเกจการตรวจสุขภาพที่เหมาะสมกับช่วงวัย เพศ และประวัติสุขภาพส่วนตัว รวมถึงประวัติครอบครัวนะครับ การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาเสมอ การตรวจสุขภาพประจำปี เป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยให้คุณเข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้น และตัดสินใจดูแลสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพตามที่คุณต้องการครับ พฤติกรรมที่ 3 การเก็บตัวไม่เข้าสังคม เข้าสู่พฤติกรรมอันตรายลำดับที่ 3 ครับ ซึ่งอาจฟังดูไม่เกี่ยวกับร่างกายโดยตรง แต่กลับมีผลกระทบมหาศาล นั่นคือการเก็บตัวไม่เข้าสังคม หลายคนอาจจะคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้น มีเวลาว่างมากขึ้น ก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ พักผ่อน อยู่บ้านเฉยๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดอะไรครับ แต่ถ้าการเก็บตัวนั้นนำไปสู่ความเหงา และการขาดปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอย่างต่อเนื่อง นี่คือสัญญาณอันตรายที่เราต้องให้ความสนใจอย่างยิ่ง ความเหงาไม่ใช่ความรู้สึกเศร้าชั่วคราว แต่มันคือสภาวะที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของเราในระยะยาวได้อย่างร้ายแรง มีงานวิจัยจำนวนมากที่ชี้ให้เห็นว่า ความเหงาเรื้อรังส่งผลเสียต่อร่างกายไม่ต่างจากการสูบบุหรี่ หรือการมีน้ำหนักเกิน เมื่อเราขาดการเชื่อมโยงทางสังคม สมองของเราก็จะไม่ถูกกระตุ้นให้ใช้งานเท่าที่ควร ทำให้ความจำลดลง การทำงานของสมองถดถอย และส่งผลให้พลังชีวิตลดน้อยลง นอกจากผลกระทบต่อจิตใจแล้ว ความเหงายังบั่นทอนสุขภาพกายอย่างน่าตกใจ ผู้ที่รู้สึกโดดเดี่ยวบ่อยครั้ง มีแนวโน้มที่จะมีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลง ทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น การนอนหลับก็แย่ลง ซึ่งส่งผลต่อการฟื้นฟูร่างกาย ความดันโลหิตอาจไม่คงที่ และที่สำคัญคือ มีส่วนเร่งให้สมองเสื่อมเร็วขึ้น หรือเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระบุไว้อย่างน่าสนใจว่า ผู้สูงอายุที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตก่อนวัยสูงขึ้นถึง 45%ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจและควรเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนัก ดังนั้นการรักษาความสัมพันธ์กับผู้คนจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือแม้แต่คนรู้จักในชุมชน การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมไม่จำเป็นต้องเป็นการออกไปสังสรรค์ครั้งใหญ่เสมอไปครับ แค่การทักทายเพื่อนบ้าน การพูดคุยกับคนแปลกหน้าเล็กๆ น้อยๆ ในร้านค้า การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมที่ตนเองสนใจ เช่น ชมรมผู้สูงอายุ ชมรมสุขภาพ กลุ่มออกกำลังกาย หรือแม้แต่การเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ก็สามารถช่วยเติมเต็มความรู้สึกเหงา และสร้างความสุขให้กับชีวิตได้ การมีบทบาทในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษา การแบ่งปันประสบการณ์ให้กับผู้อื่น หรือแม้แต่การช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่ง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพจิตที่ดีในวัยสูงอายุครับ พฤติกรรมที่ 4 การมองข้ามสัญญาณการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย มาถึงพฤติกรรมอันตรายลำดับที่ 4 ครับ นั่นคือการมองข้ามสัญญาณการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย หลายครั้งที่ผู้สูงอายุเริ่มมีอาการปวดเมื่อยเล็กๆ น้อยๆ ตามข้อต่อ รู้สึกข้อบวม หรือรู้สึกตัวหนักๆ ไม่สดชื่นตอนตื่นนอนตอนเช้า และมักจะคิดไปเองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวัย หรือเป็นเพียงอาการเหนื่อยล้าจากการทำกิจกรรม แต่แท้จริงแล้ว อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของการอักเสบเรื้อรัง ที่กำลังก่อตัวขึ้นและทำลายร่างกายของเราอย่างเงียบๆ การอักเสบเป็นกระบวนการปกติของร่างกาย ที่ตอบสนองต่อการบาดเจ็บหรือการติดเชื้อ เพื่อซ่อมแซมและปกป้องร่างกาย แต่เมื่อการอักเสบนั้นกลายเป็นเรื้อรัง คือเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลานาน มันจะกลายเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงต่อสุขภาพ เพราะการอักเสบเรื้อรังเป็นรากเหง้าของโรคร้ายแรงกว่า 50%ในผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด เบาหวานชนิดที่ 2 โรคข้อเสื่อม โรคอัลไซเมอร์ ไปจนถึงมะเร็งบางชนิด สาเหตุของการอักเสบเรื้อรังมีได้หลายอย่าง เช่น การรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม เช่น อาหารแปรรูปสูง น้ำตาลสูง ของทอด ไขมันทรานส์ การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียดเรื้อรัง การขาดออกกำลังกาย หรือแม้แต่มลภาวะรอบตัวที่เราสัมผัสอยู่ทุกวัน สารอักเสบที่สะสมอยู่ในร่างกายจะค่อยๆทำลายเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆ ทำให้การทำงานของอวัยวะเสื่อมลง และนำไปสู่โรคร้ายในที่สุด สิ่งสำคัญคือเราควรฟังเสียงร่างกายของตัวเองอย่างตั้งใจครับ หากคุณมีอาการปวดเมื่อยที่ไม่หายไปง่ายๆ รู้สึกอ่อนเพลียเรื้อรัง มีปัญหาเรื่องการย่อยอาหาร หรือมีอาการบวมตามส่วนต่างๆของร่างกาย นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายกำลังมีการอักเสบเกิดขึ้น การแก้ไขและลดภาวะการอักเสบเรื้อรัง สามารถทำได้ด้วยการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างจริงจังครับ เริ่มจากการปรับเปลี่ยนอาหาร ลดการบริโภคอาหารที่กระตุ้นการอักเสบ และหันมาเน้นอาหารที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบสูง เช่น ผักใบเขียวเข้ม ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ปลาที่มีโอเมก้า 3 สูง ธัญพืชไม่ขัดสี ถั่ว และไขมันดีจากอะโวคาโดหรือน้ำมันมะกอก นอกจากนี้การขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการจัดการกับความเครียด ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ครับ พฤติกรรมที่ 5 การใช้ชีวิตแบบไร้เป้าหมายหลังเกษียณ และพฤติกรรมสุดท้ายลำดับที่ 5 ที่อาจดูเป็นเรื่องทางจิตใจ แต่กลับมีผลต่อสุขภาพกายอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือการใช้ชีวิตแบบไร้เป้าหมายหลังเกษียณ หลายคนเมื่อถึงวัยเกษียณมักจะวางแผนว่าอยากจะพักผ่อนอย่างเต็มที่ ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องมีภาระ ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ และเป็นความฝันของใครหลายคนครับ แต่สำหรับบางคนการไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต หลังจากที่เคยทำงานมาตลอดชีวิต กลับนำไปสู่ความรู้สึกว่างเปล่า ไร้ค่า และไม่มีความหมาย เมื่อจิตใจรู้สึกห่อเหี่ยว ไร้ซึ่งเป้าหมาย ร่างกายก็มักจะอ่อนแรงตามไปด้วย การทำงานของสมองก็ไม่ถูกกระตุ้น ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ภูมิคุ้มกันต่ำลง และสมองทำงานได้ไม่นาน หรือเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ การขาดเป้าหมายในชีวิตทำให้ขาดแรงจูงใจในการดูแลตัวเอง ขาดการกระตุ้นให้ร่างกายและสมองได้ทำงาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมอย่างเป็นระบบ แต่การมีเป้าหมายในชีวิตหลังเกษียณไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ หรือเป็นสิ่งที่ต้องสร้างความกดดันให้ตัวเองเลยนะครับ เป้าหมายเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันก็สามารถสร้างความสุขและคุณค่าได้มากมาย หัวใจสำคัญคือการได้รู้สึกว่าตนเองยังมีประโยชน์ มีคุณค่า และเป็นส่วนหนึ่งของสังคม การได้ทำในสิ่งที่รัก หรือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่สร้างสรรค์ในชุมชน จะช่วยเติมเต็มจิตใจทำให้หัวใจยังคงเต้นแรง และมีความสุขในทุกๆวัน ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่า มีสิ่งไหนที่เคยเป็นความฝัน หรือสิ่งที่คุณชื่นชอบมากๆ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำในตอนที่ยังทำงานอยู่บ้างไหม นี่แหละครับ คือเวลาที่คุณจะสามารถกลับไปค้นหาสิ่งเหล่านั้นได้อีกครั้ง การมีเป้าหมายไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ จะช่วยให้คุณมีเหตุผลที่จะตื่นขึ้นมาในทุกเช้า ด้วยความกระตือรือร้น และมีความสุขกับชีวิตในแบบที่คุณเลือกเองได้ครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ จาก 5 พฤติกรรมที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการขาดการเคลื่อนไหว การไม่ตรวจสุขภาพ การเก็บตัว การละเลยการอักเสบ และการไร้เป้าหมาย ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่ออายุขัยและคุณภาพชีวิตของเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือ สุขภาพที่ดีและอายุที่ยืนยาว เริ่มต้นได้ที่ตัวเราเอง ด้วยการใส่ใจและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ ขอให้คุณจงเป็นผู้กำหนดสุขภาพของตัวเอง อย่าปล่อยให้สิ่งเล็กๆ เหล่านี้มาบั่นทอนชีวิตอันมีค่าของคุณไปนะครับ ลองเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ และแบ่งปันข้อมูลนี้ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ทุกคนได้มีชีวิตที่แข็งแรง มีความสุขเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาใน Podcast นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบ Podcast นี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ